ว้าว เติมเข้าคอลเลกชันอีกหนึ่งตัวครับ โมเดลรถตัวนี้เป็นรุ่น Audi R8 นะครับ นี่ ตัวนี้ครับอัตราส่วน หนึ่งต่อ สามสิบสอง นะครับ มาดูครับว่าทำอะไรได้บ้าง นี่ ดึงถอยหลังแล้วปล่อยครับ เปิดประตูได้ มีเสียง มีแสง โอ้ยอย่างจ้าบเลยครับ ไม่ได้แค่แต่งโชว์อย่างเดียว เอาไว้เล่นได้จริงด้วย นี่ อ่า มาเป็นกล่องแพ็กเกจสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แพ็คมาเดียขนาดส่งไปรษณีย์มายังกล่องไม่เสียหายเลยนะว้าวมาแกะดูเลยดีกว่านะครับ อย่าเสียเวลาเลย มาดูครับ ถอยรถครับครั้งแรก เฮ้ย ถอยต้องดึงจากข้างหลังนี่ นี่มาข้างหน้า <laughs> เฮ้ย ติด อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ อ๋อ เป็นฝาอย่างงี้ อึ๊บ อ่ะ เอ๊ะ มา เอามา มา มา ไม่เท่ ไม่เท่ เฮ้ย แอดบริง นี่ โอ้ย เฮ้ย มีน้ำหนักด้วยนะครับ ที่ผมยกคือน้ำหนักพอสมควรเลยครับ อุ้ย ตอนแรกนึกว่าเป็นรถแบบกระป๋องก้องแก๊งธรรมดาครับ ไม่ใช่เลย เป็นรถที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับ นี่ตรงนี้จะต้องเปิดตรงนี้ออกก่อนนะครับ อ่า เพื่อจะได้แบบมีแสงเสียงสีอะไรเงี้ย เขามีฐานมาให้พร้อมอยู่แล้วนะครับ เป็นฐานก้อนกลมเหมือนฐานนาฬิกานะ อ่า โอเค มา อุ้ย อุ้ย สตาร์ทเลยเหรอ โอ้ สตาร์ทเครื่องเลยครับ อู้ เอาหยุดไงเนี่ย ไปไปเองเหรอ อ๋อ ต้องกดครับ พอกด กดที่ตัวรถเขาเงี้ยปุ๊บ มันก็จะทำงาน นี่ฟังเสียง <laughs> มีเสียงเบรกด้วยครับ ก็มีไฟข้างหน้า มีเสียงอะไรสมจริงมากนะครับ ไหนเปิดประตู อ่า เปิดประตูได้ ข้างหลังเปิดได้ไหม นี่ ข้างหลังก็เปิดได้ เอ้ย อู้ ข้างหน้าเปิดได้ปะ เอ้ย ข้างหน้าก็เปิดได้ อู้ เห็นเครื่องยนต์ด้วย โอ้โห ต้องบอกว่าคันนี้นั้นทำรายละเอียดมากริบเลยครับ เห็นเครื่องยนต์เปิดประตูด้วยด้านใน นี่พวงมาลัย พวงมาลัย มองเห็นนะ โอ้ยังเท่ครับ ไปดูใกล้ๆพวงมาลัย โอ้ ว้าว สมจริงมาก เป็นพวงมาลัยซ้ายด้วย แบบรถยุโรปประมาณนั้นนะ สุดยอด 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 โอ้ จับ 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 แล้วก็สุดท้ายปิดกับปิดให้หมดก่อนนะครับ ว่าดึงถอยหลังได้ใช่ไหม ลองดูกันครับ เราดึงไป อ่า ดึงถอยหลังแล้วปล่อย เห็นไหม เพราะว่าจังหวะที่เราจับดึงถอยหลังอะ เหมือนมือเราอะก็จะจับมันกดลงไปอยู่แล้ว มันเลยเสียงออกมาเลย เห็นป่ะ <laughs> เฮ้ย ยังเท่ครับ มา เดี๋ยวเราลองเล่นมุมไกลกันไหม เราลองดูนะครับว่ามันจะสมจริงขนาดไหน แบบว่าเวลาดึงแล้วถอยปล่อยอย่างเงี้ย เขาเสียงรถเขาแอนแอนอะไรอย่างเงี้ย ดูว่าเป็นยังไงนะ อ่า เราดูดูดู เอากว้างๆเลย อ่ะ โอเค มาดูกันนะครับ ติดอ่าอุ้ยโอ้ ทำไปเล่นไป แอบแรงอยู่นะครับเป็นไหมครับวิ่งจิ๋วจูดไปอย่างเมื่อกี้เลยนะเฮ้ยโอเคเลยโอ้โห ต้องบอกว่า งานค่อนข้างพรีเมียมนะครับเทียบกับอะไรตัวที่ผมเคยมี ตัวก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมไอ้นี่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 อ่ะคล้ายๆกันเลยพอดีเลยนี่สีแดงเหมือนกันนะครับคันเล็กๆแบบนี้นะครับตัวเนี้ยถามว่ามีน้ำหนักไหมมีน้ำหนักก็จริงนะครับแต่ว่าคืองานก็จะละเอียดต่ำลงมาหน่อยนึงนะครับเนี่ยอย่างประตูอาจจะเปิดยากนิดนึงนะครับรถก็ดึงถอยปล่อยก็แบบช้าๆ อะไรเงี้ยอ่านะครับแล้วก็น้ำหนักจะเบาไม่ได้แรงเท่านั้นนะครับซึ่งแบบก็ก็ก็ตามราคาเนาะใช่ไหมอันนี้มันก็แบบคันเล็กๆด้วยแหละแล้วก็แบบราคาค่อนข้างไม่ไม่ไม่แรงมากนะครับตัวนี้ราคาขึ้นมาหน่อยนึงแต่ความสมจริงความละเอียดและสิ่งที่เล่นได้ที่เพื่อนเห็นไปทั้งหมดนั้นมันก็คุณภาพตามราคาจริงๆนะครับ Audi R8 โอ้จ้ามากเลยอ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่า ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยอยากจะแบบพวกโมเดลรถอะไรพวกเนี้ยเนี่ยผมมีเยอะอยู่นะโมเดลรถแต่ว่าไม่ได้มีของพรีเมียมไม่ได้อยากได้ตัวที่แบบโอ้โหหลายพันขนาดนั้นเอาเป็นตัวที่เราพอจะไหวอะไรอย่างนี้อ่าอย่างรถเนี่ยคันเล็กๆตรงนี้อ่ามีสองคันแล้วนะครับแล้วก็มีอ่านู่นรถเต่ารถเต่า นี่ <laughs> อยู่ข้างในนั้นนะครับแล้วก็จะมีเป็นส่วนแบบรถพวก Transformer พวกอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็คันจิ๋วก็มีเป็นรถเหล็กนะครับเป็นรถเหล็กที่ทรงแบบอ่ะเนี่ยเป็นมัสแตงอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับคือผมก็สะสมเล็กๆน้อยๆแหละไม่ไม่ได้อยากแบบสะสมของแพงมากอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเกินกำลังไปเอาแบบแค่ดีต่อใจพออะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้ <laughs> หาคอลเลกชันแบบรถสปอร์ตนะครับรถอื่นๆมีอีกมีมีมีใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้วนี่รถกระบะรถขนของ <laughs> เฮ้ยไปไหนหมดแล้วอ่ะจริงๆมีรถแมคโครมีรถรถก่อสร้างพวกเนี้ยก็มีนะที่เป็นรถเหล็กเลยนะก็มีมีเป็นฟอร์ดมีเป็นมอไซค์ผมเอาไปไว้ไหนหมดแล้วจำไม่ได้แล้ว <laughs> เออเจ๋งดีเจ๋งดีนะครับต้องบอกว่าเนี่ยอัตราส่วนสมจริงนะหนึ่งต่อสามสิบสองนะครับก็สำหรับคนที่ชอบรถสปอร์ตสามารถจัดได้ซึ่งไม่ได้มีรุ่นเดียวแน่นอนครับไม่ได้มีรุ่นเดียวแน่นอนมีหลายรุ่นเลยเพื่อนๆลองดูเพิ่มเติมในสินค้าที่ผมแท็กให้มันเด้งขึ้นมาหรือว่าในตะกร้าในลิงก์ใต้วิดีโอก็ได้นะครับลองดูชอบรุ่นไหนสีไหนเลือกได้มีเพียบเลยวันนี้ผมจัดมาที่ในวิดีโอนี้เลยนะที่เห็นคือ Audi R8 นะครับแต่งแบบทรงสปอร์ตแต่งแบบรถแข่งเลยลงสนามอย่างนั้นเลยนะครับว้าวนี่โอเค นี่ ทิ้งกันด้วยเสียงเครื่องยนต์พลัง วี แปด ใช่หรือเปล่า ไม่ <laughs> ก็มีความรู้เรื่องว่าเท่าไหร่ดูแบบชอบความสวยงามอย่างเดียวอืม เบรกเอียดด้วย อยากได้ก็จัดจะประหยัดทำไมล่ะครับอ่าโอเคครับยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆหรือของที่น่าสนใจแน่นอนครับผมจะมาดูให้ทุกคนได้รู้จักกันเป็นคนแรกๆในโลกเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ